อันนี้พี่มาศบรรยายเอง
ใช่และนี่จะเป็นสไตล์การสอน
ของคนไทย
มวยหมัด ของพี่สามารถ
อ่า
แบบสากลนะ
แต่พวกนี้คือไม่ของคนไทยไม่รู้คนไทยอาจจะต้องบอกให้บอก แต่ทีนี้ของพี่เนี่ยคือจะไม่บอกให้ออกเอง
ต่อยเอาเอง ออกเอาเองเลือกต่อยเอาเอง
มันต้องใช้ความไวเหมือนกันน่ะ วิธีการ ของพี่ คือพี่จะไม่บอกให้ออกเองใช้หัวคิดตัวเอง
อืม
ออกมันคนละแบบกันไอ้บาสก็จะอีกแนว
มันคนละสไตล์กันคนละสไตล์กัน
อ๋ออืม
ไอ้บาสก็จะอีกแนวหนึ่งของพี่ผ่องเขาสไตล์อเมริกาของไอ้บาสมันคิวบาของพี่เนี่ยคือของพี่เอง
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
ของไทยแลนด์คือพี่จะไม่บอกให้ออกล่อเป้ามวยเตะอะไรเหมือนกันให้ออกเอง
ค่ะ
โอเค
นี่แหละวิธีการล่อเป้าของแต่ละคน
อืม ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ